ลองดูนี่ไหมเปิดอ่ะยกตัวอย่าง ผมบอกไม่ต้องใช้แสนแปดหมื่นล้านหรอก ผมใช้สี่หมื่นล้านพอ ซื้อบางจากเมื่อกี้ได้กำไรสามพันล้านเอ๊ะกำไรสี่พันล้านดีกว่าไหม อันนี้ได้ทันทีเลยไหม ได้ทันทีเลยนะนะครับจริงๆหุ้นเนี้ยผมเคยคุยกับ ซี อี โอ เขา ด็อกเตอร์อะไรเนี่ยอนุสรณ์แสงนิ่มนวลนะครับ ถามว่าพี่ครับผมสงสัยอย่างหนึ่ง วันนี้ capacity โรงกลั่นเนี่ยถ้าต้องการสร้างบางจากอีกหนึ่งอัน ที่ capacity เท่ากันใช้เงินเท่าไหร่คุณรู้ไหมเขาบอกเท่าไหร่ แสนล้านขึ้น ดังนั้นถ้าเรามองว่าในอนาคตจุดหนึ่งเนี่ยมีการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้น นะครับต้องมีการสร้างโรงกลั่นที่เพิ่มขึ้นถูกไหม นะครับถ้าสร้างโรงกลั่นใหม่มูลค่าใช้เท่าไหร่ หนึ่งแสนล้านวันนี้คุณซื้อตัวนี้เท่าไหร่ สี่หมื่นล้านซื้อถูกไหม ซื้อถูกดังนั้นพอคุณมองว่าซื้อถูกเนี่ยสิ่งที่คุณต้องมองอย่างต่อไปคืออะไรครับ ระหว่างที่ถือได้อะไรถูกไหม ถ้าคุณซื้อถูกระหว่างที่ถือได้อะไรอะนะครับได้อะไรครับ ได้เงินปันผล ถูกไหมครับ เนี่ยนี่คือสิ่งที่ ที่เราต้องดูไง ว่ามูลค่าที่เราซื้อเนี่ยในฐานะเจ้าของเนี่ยคุณคุณซื้อ ถูกหรือแพง นะครับถ้าซื้อถูกถามว่าราคาแกว่ง ขึ้นลงสำคัญไหม จริงๆไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ถูกไหมสิ่งที่คุณอยากจะดูคือว่า value ของกิจการเนี่ยมันโตขึ้นหรือเปล่า ถูกไหมครับ อย่างตัวนี้ถามว่าลงทุนเพิ่มขึ้นไหมคุณดูสินสินทรัพย์คืออะไร สินทรัพย์คืออะไรครับ นั่นบัญชีนี่ คุณเป็นนักบัญชีไหมมา เอาคิดแบบชาวบ้านหน่อยชาวบ้าน นะ ผมเป็นนักลงทุนชาวบ้านชาวบ้านสินทรัพย์ก็คือว่า คือโรงงานเอาอย่างนี้ดีกว่า ถูกไหม คือเอาไงเจ้าของเนี่ยสมมติคุณจะเปิดคุณจะเปิดธุรกิจอย่างเนี่ยคุณต้องมีเงิน เงินในส่วนของคุณออกในส่วนของคุณเองถูกไหมส่วนผู้ถือหุ้นเงินแล้วคุณก็ไปกู้ธนาคารมานะครับเพื่อคุณจะเอาเงินนี้ไปซื้อไปสร้างโรงงานถูกไหม แล้วโรงงานเนี่ยก็เป็นตัวที่สร้าง รายได้ถูกไหมอันนี้คือคือผมจะเอางบให้คุณเห็นภาพนะ คือหนึ่งเจ้าของเดินมามีเงินก้อนหนึ่งนะครับไปกู้แบงก์มา มีหนี้สินนะครับเอาเอาเอาทั้งสองอย่างรวมกัน ไปสร้างโรงงาน นะครับแล้วโรงงานก็จะเป็นเครื่องผลิตเงิน ที่สร้างรายได้เข้ากับธุรกิจ นะครับดังนั้นธุรกิจที่ดี สินทรัพย์คือ asset ถูกไหม asset ต้องสร้างรายได้ที่ดีอย่างต่อเนื่องถูกไหมนะครับการที่สินทรัพย์เพิ่มแปลว่าเจ้าของมองธุรกิจว่าเป็นไง มองว่าดีหรือไม่ดี เอาดีสิถูกไหมไม่จะขยายทำไมถูกไหม เออ ดังนั้นถ้าเจ้าของมองว่าธุรกิจเติบโตได้แปลว่าอุตสาหกรรมที่เขาอยู่ขยายได้ไหม เออขยายได้ถูกไหมนะครับ อย่างอย่างนี้เป็นไงจาก ห้าหมื่น ล้านเป็น หกหมื่น ล้านเป็น เจ็ดหมื่น ล้านเป็น เจ็ดหมื่นสี่หมื่น นะครับก็แปลอุตสาหกรรมนี้ยังเป็นไงยังมีการ เติบโตอยู่เท่านั้นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมองคุณเข้าใจคุณซื้อในราคาที่ถูกนะครับแล้ว ถือไประหว่างที่ถือได้เงินปันผลที่คุ้มค่านะครับเงินก้อนนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่ดีแล้วถูกไหม จริงๆถามว่าถ้าลงทุนแบบนี้คุณว่าง่ายไหม กำไรเกือบทุกคนไหม เกือบทุกคนนะ แต่เงินที่ลงทุนเนี่ย บางคนเนี่ยคุณนึกภาพออกไหมว่าสิ่งสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันคือการออมในหุ้น เออ ยังไงคือคนส่วนใหญ่ออมเงินในเงินฝาก สมัยก่อนเราเราถูกสอนไงว่ามีเงินก็ฝากธนาคาร ธนาคารก็ให้สมัยก่อนที่สอนดอกเบี้ยเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมานั่งเรียนเรื่องการเล่นหุ้นเลย เอาเงินพักไว้ธนาคารดีกว่าถูกไหมแป๊บเดียวก็ทบต้นเหมือนคนสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปถูกไหมถ้านึกภาพออกไหม แล้วสมัยก่อนเงินเฟ้อไปในแบบนี้นะครับวันนี้เงินเฟ้อไปไง โหบ้าคลั่งมากบ้าคลั่งมากเดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้ดูว่าเงินเฟ้อมันมันเกิดจากอะไรนะครับจริงๆทั้งหมดเนี่ยภาพทั้งหมดที่เราคุยเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันสะท้อนภาพ ถึงชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นผมก็เลยจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคนรุ่นต่อไปเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นการออมในหุ้นนะ นะครับ ออมในหุ้นคือ คนส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านจะมีเงินก้อนหนึ่งที่ไม่เคยใช้เลย และฝากไว้ในธนาคาร ที่แทบจะไม่ได้อะไรเลย นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าคุณโยกมาฝากอยู่ในอยู่ในสินทรัพย์อยู่ใน asset เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คืออย่างที่ผมโชว์ให้ดูคืออะไร คือหนึ่งคือเงินปันผล ที่มากกว่าคุณวางไว้ในธนาคารถูกไหม และอีกอย่างหนึ่งคือคุณได้ capital gain ยกตัวอย่างเคสของคุณป้าเนี่ยเงินหนึ่งล้านคุณป้าใช้หรือเปล่า ใช้ไหม ไม่ได้รู้เลยว่ามีถูกไหม จริงๆเนี่ยคุณนึกภาพไหมว่า ถ้าคิดให้ดีเนี่ยถ้ามองพลิกมุมคิดเนี่ยคุณจะเห็นว่าเงินลงทุนที่สร้างผลตอบแทนให้คุณมากที่สุด คือเงินที่คุณ ตัดออกจากชีวิตได้คิดดีๆถูกไหม ถ้าคุณนั่งเฝ้าทุกวัน นั่งเฝ้าทุกวัน คุณว่าคุณจะสามารถ let profit run ให้ขึ้นสี่ร้อยเท่าได้ไหม ไม่ได้เลยถูกไหมเพราะราคามันแกว่งขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับขึ้นไปร้อยลงมายี่สิบ ขึ้นไปสองร้อยลงมาเก้าสิบ ประเด็นคือถ้านั่งเฝ้าเนี่ยจิตใจสลายถูกไหม นะครับแต่ประเด็นคือว่าถ้าคุณมองตัวเนี้ยเป็นเป็น asset แล้วสิ่งที่มองอย่างเดียวคือว่า ตัวเนี้ยมันเป็น asset คือเครื่องผลิตเงิน คุณได้แต่ละปีคืออะไรคือเงินปันผลเท่านั้น นะครับเมื่อผ่านไปสิบปีเนี่ยกลายว่าไอ้เครื่องผลิตเงินเนี่ยผลิตเงินจนได้ต้นทุนของเครื่องคืน หลังจากนั้นคือเครื่องผลิตเงินที่ make แต่กำไรถูกไหม นะครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่อยากจะแชร์นะครับอ่ะ อันนี้ก็คือสรุปให้ดูนะครับว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจอีกนะครับโรงพยาบาลเป็นไงธุรกิจดีไหมดีนะครับ ถูกหรือแพง พี อี เท่าไหร่ครับ สามสิบหกโอ้โหกี่เท่าครับ สามสิบหกเท่าลงทุนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้กำไรห้าบาท ต่อปี หารมาสามสิบกว่าปีคืนทุนลงทุนแพงกว่าเจ้าของกี่เท่าครับ หกเท่าครับหกเท่า นะครับ ระหว่างที่ถือได้เงินปันผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สังเกตไหมเวลาหุ้นแพงเงินปันผลจะน้อยลงเรื่อยๆสังเกตไหม เออ ถ้าคุณซื้อหุ้นที่เงินปันผลน้อยๆให้สังเกตว่ามันไม่ถูกนะคิดดีๆนะเพราะจริงเงินปันผลคือเงินที่บริษัทต้องจ่ายจริงๆถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นตัวชี้วัดจริงๆนะ ว่าธุรกิจเนี่ยบางครั้งถึงจะแต่งงบหลอกก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่หลอกไม่ได้คือเงินที่จ่ายถูกไหม เออยิ่งบริษัทใหญ่ยิ่งหลอกยากนะ จ่ายเงินปันผลยกอย่างปตท.จ่ายเงินผลทีใช้เป็นหมื่นล้านคุณนึกภาพออกไหม คุณจะมั่วจ่ายหมื่นล้านได้ไหม มันไม่ได้แต่ถ้าบริษัทเล็กๆแต่งกันได้ไหม แต่งได้นะบางทีบริษัทมูลค่าอยู่ประมาณร้อยล้านคุณปั่นจนเป็นบริษัทหมื่นล้านน่ะแสดงว่ากำไรหุ้นกำไรเป็นพันล้านนะ คุณอาจจะจ่ายปันผลแค่ใช้เงินแค่ประมาณสักไม่กี่สิบล้านเพื่อทำให้บริษัทดูว่า turnaround คุณนึกภาพออกปะ ถ้าคุณจะปั่นหุ้นตัวหนึ่งยกตัวอย่าง คุณมีเงินก้อนหนึ่งนะครับคุณสามารถจะจ่ายงบหลอกก็ได้นะครับในกิจการที่อย่างผมบิด N Park ให้ดูเนี่ยว่าถามว่าจริงๆเนี่ยใช้อะไรคุณใช้เงินไม่เท่าไหร่ในการที่ว่าจะจะโชว์ โชว์กำไรแต่เขาจ่ายปันผลไหม เขาไม่จ่ายถ้าเขาจ่ายนี่เป็นไง อ้วกแตกหมื่นล้านจ่ายออกมาจ่ายไหวไหม จ่ายไม่ได้หรอกนะครับแต่นั้นบางทีบิดกำไรบิดได้ นะครับใช้เงินไม่กี่สิบล้านบิดให้ธุรกิจดูกำไรเอาเงินใส่เข้ามานิดเดียวนะแล้วปั่นหุ้นในราคาที่ต่างไปอันนี้คือมุม ที่เราต้องคิดนะนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมันต้องเข้าใจว่าในในพอร์ตของเราเนี่ยเราแบ่งการลงทุนเป็นแบบไหนนะครับถ้ายิ่งคุณเล่นหุ้นเล็กเนี่ยความเสี่ยงยิ่งสูงนะครับดังนั้นต้องมีการกระจายการลงทุนที่ที่เหมาะสมนะครับ อ่ะมาดูในส่วน บี จี เอช ต่อนะครับ เอาไปไงตัวนี้ก็นะครับ คำถามคำถาม คุณว่าเขาเคยถูกไหมตัวเนี้ย คุณว่า บี จี เอช เคยถูกไหม เนี่ยโชว์ให้ดูนะครับ เฮ้ย นี่คือค่า พี อี นะครับ พี อี ของ บี จี เอช นะครับ เป็นไงบ้าง เคย เคยสิบเอ็ดเท่า เคย เคยสามเท่า เคย เคยสองเท่านะนะครับ เคยยี่สิบเคยสามสิบเคยสามสิบห้า เคยสิบ แปลว่าจริงๆมันเคยมีถูกแพงไหม มันมีตลอดเวลาที่ผมกำลังจะบอกนะครับ เนี่ยถ้าโชว์ในระยะยาวเนี่ย เนี่ยมันมีการขึ้นลงตลอดเวลาคำถามคุณว่าคุณวิชัยทองแตง ซื้อ โรงพยาบาลตอนช่วงไหน ตอนช่วงนี้ป่ะ เออน่าคิดนะ คือเวลาเราสังเกตนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยในช่วงจังหวะที่เขาซื้อเนี่ย มันไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เราอยากซื้อนะ เรามาอยากซื้อตอนที่ มันอยู่คนละช่วงจังหวะแล้ว อย่างนี้อย่างคุณวิชัยทองแตงเนี่ยนะครับ เขาซื้อโรงพยาบาลเนี่ยซื้อพญาไทซื้อเปาโลเนี่ยซื้อตอนเป็นไงครับธุรกิจมันกำลังจะแบบ มันจะเจ๊งแล้วอ่ะเจ้าของเก่าไม่ไม่อยากที่จะซื้อแล้วอ่ะคือเขาอยากจะขายทิ้งนะครับเขาซื้อราคาที่ถูกมาก นั้นประเด็นคือภาพตอนที่เขาซื้อเนี่ยมันคนละภาพกับวันนี้ดังนั้นวันนั้นเนี่ยแน่นอนเชื่อไหมว่าเขาซื้อต่ำกว่า book value เชื่อไหม เออนะครับแต่ถามว่าเราอยากซื้อตอนไหน เราอยากซื้อตอนนี้หกเท่า นะครับนี่คือประเด็นนะ ยังถามเคสตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น อย่างที่ดรนิเวศซื้อเนี่ยคุณดรนิเวศซื้อตอนไหน ถ้าถามคุณว่าตอนที่ดรนิเวศซื้อเนี่ย price per book value สิบเอ็ดเท่าป่ะ ไม่ใช่แน่นอนถูกไหม นะครับประเด็นคือเขาต้องซื้อในจังหวะที่คุณคิดดีๆนะ คนส่วนใหญ่อยากซื้อในเวลาที่ไม่น่าซื้อแล้ว นะครับ ตอนที่เขาซื้อเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เซเว่นอาจจะ ไม่ได้น่าสนใจอย่างปัจจุบันถูกไหม แต่ก่อน margin ของธุรกิจเนี้ยอาจจะไม่สูงถูกไหมการขายของชำอาจจะได้ margin นิดเดียวเองนะครับแต่วันนั้นเขาอาจจะมองภาพวิธีวิธีการคือมองดูในในต่างประเทศว่าสุดท้ายมันออกมาในรูปแบบไหนนะครับจริงๆเซเว่นอีเลฟเว่นมีมีหลายๆอย่างที่ turnaround นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำไร ถูกไหมจากการขายของชำมาเป็นการ ฮัลโหล test test ฮัลโหลอ่ะ คุยจนไมค์ดับ นะครับ ก็ คุณคิดดูว่าจุดที่เขาซื้อเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ พื้นฐานเนี่ยยังไม่ดีไง นะครับดังนั้นการลงทุนระยะยาวอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เป็นข้อสังเกตเนี่ย นะครับนอกจากหุ้นที่ดีแล้วคุณมีความอดทนแล้วเนี่ยคุณควรซื้อในเวลาวิกฤต เห็นด้วยไหม หุ้นใดก็ตามที่คุณอยากลงทุนระยะยาวเนี่ยคุณควรซื้อในวิกฤต